สวัสดีครับพบกันนะครับกับ gussxsen นะครับเดี๋ยววันนี้เราไม่มีอะไรทำเดี๋ยวแค่เดินเล่นเฉยๆนะอ่าตอนนี้ผมอยู่กับน้องผมนะชื่อปฏิพลชนสงฆ์ก็อ่ะฟังเสียงเขาหน่อย
แล้วแต่ ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
อ่ะเขียนไปเลยปฏิพลชนสงฆ์
พ ติต้องเป็นตอตักนะครับ แล้วอย่าลืมวรรคด้วยนะครับ ชื่อนามสกุล
ใช่ปฏิพลเว้นวรรคแล้วก็ชนไทยมันมียอยักษ์นะ
ไทยมียอยักษ์นะครับ
ไทยสงฆ์
และอย่าลืมไปกด
นะ
subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้สมาชิกน้อยที่สุดเลย
ตอนนี้ก็ซื้อน้ำแข็งใสมา
ตอนนี้ก็ซื้อน้ำแข็งใสมากินนะ
กินนะ ซื้อมา
ตอนนี้กำลังนั่งปั่นจักรยานอยู่ครับ
เอออันนั้นก็ไปนะ
ในของบ้านก็จะจบคลิป
ใช่
นี่คือซอยที่จะไปบ้านนะครับ
ใกล้ๆถึงนี่แหละ ใช่ซอยก็คีเล็กคือขานะ
เร็วๆถ่ายให้ดูหน่อยดิตอนนี้มีรถมาครับ
อ่า
ก็
อ่ารถมา
หลบมานะ
อ่านะก็ไม่อยากให้เห็นทุกคนนะไม่อยากให้เห็นชแนลอะไรไอ้ไม่ใช่อยากไม่อยากให้เห็นหน้าตานะ
ให้ให้
เดี๋ยวรู้
ให้ผมครบห้าสิบซับก่อนนะเดี๋ยวผมจะ
ใช่เดี๋ยวฉลอง
เปิดเผยชมหน้าหน้าตา
ห้าสิบซับเดี๋ยวจะให้เห็นหน้าไปเลย
หน้าตาครับ
แต่ทุกคนต้องช่วยกด subscribe ให้น้องผมด้วยแล้วก็ผมด้วยนะ
ถ้าเกิดนะถ้าเกิดผมยังไม่ได้ห้าสิบห้าสิบ subscribe พี่กัดห้าม ห้ามโชว์
ใช่
นะครับส่วน
ก็โชว์พร้อมกันเลยเอาไหมฉลองเลย
โชว์พร้อมกันเลย
เออโอ้ยจักรยานติด
เดี๋ยวจะโชว์ไปเปิดใน channel ใครดี
ฮะ
โชว์ไปเปิดใน channel ใคร
ใช่ใครไม่รู้แล้วแต่
channel พี่กัดเลย
โอ้สไลด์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 
สไลด์ สไลด์ขับยากเลย
เนี่ยเดินเอาซะเลย
ตอนนี้ปั่นจักรยานไปด้วย ถ่ายไปด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านกันแล้วนะบรรยากาศก็อยู่ในป่าลึกลับโอ้เดี๋ยวตัดไม้ซะเลยไม่ใช่ไม้คราฟแล้ว
วันนี้ก็มารีวิวแค่ทางซอยของเฮียตีบ
ว้าวไม่ใช่พี่แมนยูแล้วก็ขอ
นี่ครับส่วนบ้านที่ตรงข้ามกับคุณกัด
อ่ะ ก็
แมนยูเก้าสิบสาม
พอแล้วนะก็จะกลับบ้านอ่ะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยครับแล้วก็น้องผมด้วยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
เย้